ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งลูกชายนะครับ เป็นลูกของ KF31 นะครับ เพิ่งออกได้ บ่กี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณ5ชั่วโมงนะครับ แม่เพิ่นก็ นี่นะครับ แม่เพิ่นก็เป็นลูกของ SK 536นะครับ ลูกเพิ่น ปกติผมผสมแยกเพศไว้นะครับพอออกมาเป็นตัวผู้นะครับก็เอาบ่เป็นหยังนะครับ ตัวใหญ่แห้งนะครับ ออกยากขนาดนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมโทรหาหมอก็ดึกแล้วนะครับหมอผมรับโทรศัพท์ผมก็จัดการ เป็น หมอเองนะครับจกเองนะครับเมื่อคืนนี้ ดึงเองผู้เดียวนะครับ เพิ่นออกช่วงประมาณตี 1นะครับ ก็แข็งแรงนะครับ แต่ก็ว่าแม่เพิ่นก็ พัฒนาการแม่เพิ่นก็ดีนะครับเลี้ยลูกเลี้ยหยังนะครับ แต่ลูกก่อนนั้นแม่เพิ่นบ่สนเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เลี้ยลูกเลี้ยหยังอยู่นะครับ นะครับ ลูกชาย KF31 นะครับ เบิ่งแล้วแข้งขาดีนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ โครงสร้างค่อนข้างดีนะครับ รอบนี้ครับ เมื่อกี้ก็เอาเข่าซ่องนะครับ เอาเข่าซ่อง แล้วก็ เสือกดึงขาหลังนะครับล็อกขานะครับ แล้วก็ ให้เพิ่นดูดนะครับ ก็ดูดแน่ แต่ก็บ่ทันดูดเก่งนะครับมีแต่ดูดล่มๆไปนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็รีดน้ำนม ให้เพิ่นนะครับรีดน้ำนมแล้วก็ เอาให้เพิ่นดูดนะครับ ให้เพิ่นดูดนิ้วแล้วก็เทลงไปนะครับ แต่รอบนี้แม่เพิ่นเลียนะครับ แต่ยังบ่ทันให้กินนมเองนะครับ ยังบ่ทันให้ลูกกินนมเองอยู่นะครับ ก็ออกเลยเวลามาประมาณ จักมื้อครับมื้อนี้วันที่ 2เนาะครับเนาะเลยเวลามาประมาณ6มื้อครับ เขาว่าเลยเวลานี่เป็นลูกชายแท้ๆครับว่า ผมว่าโอ้ผมผสมแยกเพศไปได้ครับว่าซั่น แม่นดีๆครับแม่นความผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะครับเนาะ ออกยากครับ ออกเมื่อคืนนี่โอ้ออกมาแล้วแม่ก็นอนตาเหลือกผมก็นึกว่าแม่เพิ่นสิ อันนี้แล้วนะครับ ตกใจเบิดนะครับเมื่อคืน นะครับเบิ่งครับ แดงดีนะครับ แข้งขาดีนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ โครงสร้างหางใหญ่นะครับ ก็บ่ทันได้กินนมแม่เต็มที่นะครับมื้อนี้ก็จะพยายามให้กินอีกอยู่นะครับ เบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดเนาะครับ พัฒนาการมันนะครับโครงสร้างมันเนาะครับคันผู้ใด ผู้รู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับ ลูกก่อนหน้านี้นะครับ อ้ายเพิ่นนี่เป็นไอ้ KF คือกันครับ KF68 แต่ว่าบ่ได้กินนมแต่น้อยนะครับเพิ่นก็อยากหลอดแหน่นะครับ แม่นี้ ลูกสองแล้วครับลูกนี้ลูกสองก็ยังเป็นตัวผู้ลูกแรกกับตัวผู้ลูก ตัวนี้กับตัวผู้นะครับ ไหนตัวผู้ ผมเบิ่งแล้วครับรอบหน้า สิบ่ผสมแยกเพศแล้วครับสิปล่อยธรรมชาติแล้วนะครับ เพราะว่าการผสมแยกเพศก็อีกตัว 25% นั่นก็เสี่ยงคือกันนะครับผมก็เลยปล่อยธรรมชาติดีกว่านะครับผสม ธรรมดาไปดีกว่านะครับรอบหน้า นี่ก็สิเตรียมแม่เพิ่นอีกจัก4 เดือน5 เดือนนะครับแล้วก็สิผสมครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ก็รอผสมอยู่2แม่นะครับ นี่ครับ แดงดีครับ แต่ว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นมามันก็สิจางออกแน่เนาะครับสี บ่แดงคือจังซี่ นะครับ ในคอกกับแมงวันอยากหลายเนาะครับช่วงนี้หน้าฝน คอกมันชื้นนะครับ ก็สิบ่ทันเอาออกหรอกครับมื้อนี้ เดี๋ยวเอาหญ้ามาให้เพิ่นกินอยู่ในนี้แหละครับ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่เลียดีครับเลียโจนนั่นพุ่นนะครับเลียโพดครับ เลียโพดดีครับผมครับมาแล้วครับหิวครับหิวนมครับ มาอย่างคือบ่ไปกินอยู่พุ่นไปดูดนมแม่พุ่นไป ก็จะมาดูดหม่องผมนี่แหละครับ แต่ก็จะควันแน่นะครับผม เฮ็ดควันให้มันนะครับไหลแมงวัน แต่ว่าจักหน่อยสิ เอาเข้าซองอีกนะครับให้เพิ่นดูดนมอีกนะครับ ปีนี้ก็มี ลูกน้อยตัวเดียวนะครับ มีแม่เดียวออกนะครับ รอบนี้ก็สิรอผสมนะครับก็มีแม่ผุนนะครับ แล้วก็แม่อยู่นอกผุนอีกตัวหนึ่งนะครับ สะดือก็งามอยู่นะครับรอบนี้สะดือเพิ่นงามครับ เบิ่งดากนะครับ โครงสร้างแข้งขานะครับใหญ่ดีครับ ใหญ่ดีขาหนานะครับ เอาครับผมสิปิดคลิป ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิให้ เฮ็ดคลิปหน้าไปเรื่อยๆนะครับให้เบิ่งพัฒนาการของเพิ่นนะครับตัวนี้ ผมตั้งชื่อเพิ่นว่าเจ้ามิถุนานะครับเพราะว่า อิหยังก็มักออกมิถุนานะครับหมาก็ออก1มิถุนางัวก็ออก1มิถุนานะครับมันเป็นวันอย่างวันดีนะครับ วันร่ำวันรวยนะครับแต่ก็เป็นวันเกิดผมอีกต่างหากนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อเพิ่น เจ้ามิถุนานะครับ เอาครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมสิลงเพิ่นให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานครับขอบคุณครับ